คลิปที่แล้วเราได้แนะนำวิธีการเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชัน A-Mobile Plus นะครับเป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่ของธนาคารธกส.ซึ่งตัวเดิมเขามีชื่อว่า A-Mobile คือตัวนี้นะครับส่วนตัวใหม่ก็คือ A-Mobile Plus เราได้ทำการลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าใครมีแอปพลิเคชันนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสามารถซื้อตามผมได้เลยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าวิธีการซื้อต้องทำอย่างไรบ้างเนาะโอเคเรากดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน A-Mobile ก่อนเลยนะครับA-Mobile Plus ตัวใหม่จำสับสนหน่อยเนาะ กดเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเจอหน้าแรกของเขาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ ปิดตัว pop up นี้ก่อนนะครับปิดตัวนี้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่สลากตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสพินของใครของมันเนาะ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราต้องการทำอะไรเกี่ยวกับสลากนะครับเช่นดูประวัติการถูกสลากฝากสลากดูสลาก การที่เราจะซื้อใหม่เราต้องกดเข้าไปที่ฝากสลากก็คือตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ปึ้ง จากนั้นท่านผู้ชมก็เลือกไปเลยนะครับว่าระบุประเภทสลากนะครับแล้วก็กดตรงนี้ปึ้ง จากนั้นก็กดเข้าไปที่สลากดิจิตอลของธกส.จากนั้นท่านผู้ชมก็มีหน้าที่นะครับ เงื่อนไขการฝากนะครับ เลขเดียว แล้วก็บัญชีสลากกรุณาเลือกนะครับบัญชีสลากท่านผู้ชมต้องมีบัญชีสลากก่อนนะครับลืมบอกไปเลยบัญชีสลากเราดูตรงไหนถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแค่แอปพลิเคชันต้องทำอย่างไรถึงจะมีบัญชีสลากเนาะเพราะว่าภายในแอปพลิเคชันนั้นมันจะมีทั้งบัญชีออมทรัพย์และก็บัญชีสลากเนาะ วิธีการดูนะครับว่าเรามีบัญชีสลากหรือยังหรือว่าเราต้องการสมัครต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวกดกลับนิดนึง ขออนุญาตก่อนนะครับสำหรับใครที่มีบัญชีสลากแล้วก็ ใจเย็นๆ ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับปึ้ง ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีบัญชีสลากนะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่เปิดบัญชีเงินฝากตรงนี้นะครับปึ้ง จากนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ของเขานะครับซึ่งเขามีทั้งเปิดบัญชีออมทรัพย์แบบออนไลน์ก็มีนะ แอปพลิเคชันตัวใหม่นี้สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ก็ได้นะครับเราเลือกมาด้านล่างสุดนะครับจะมีบัญชีฝากสลากเนี่ยสลากออมทรัพย์ธกส.ท่านผู้ชมก็อ่านดูทะเบียนสลากออมทรัพย์จุดเด่นออมเงินกับสลากดิจิตอลธกส.ได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีบัญชีสลากกดเข้าไปสมัครตรงนี้แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขานะครับ เงื่อนไขของเขาก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลื่อนไปด้านล่างสุดกดยอมรับนี่ท่านผู้ชมก็มีหน้าที่นะครับกรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทำการเลือก เมื่อเลือกแล้วท่านผู้ชมก็จะมีบัญชีสลากนะครับภายในแอปพลิเคชันก็จะมีทั้งบัญชีออมทรัพย์ที่เป็นตัวนี้ที่ใช้คู่กับบัญชีตัวนี้และก็บัญชีฝากสลากนั่นเองโอเคทีนี้ไปดูวิธีการซื้อสลากนะครับ วิธีการซื้อสลากนะครับเมื่อท่านผู้ชมมาหน้าแรกนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่สลากเอาใหม่นะจากนั้นกดเข้าไปที่ฝากสลาก แล้วท่านผู้ชมก็เลือกประเภทสลากนะครับซึ่งตอนนี้แอปพลิเคชัน A-Mobile Plus เขาจะมีให้เพียงแค่อันเดียวก็คือสลากดิจิตอลธกส.กดแตะเข้าไป เงื่อนไขการฝากท่านผู้ชมก็กดแตะเข้าไปซึ่งเขาจะมีให้เลือกอันเดียวก็คือเลขเดียวตรงนี้นะครับ บัญชีสลากนี่บัญชีสลากเมื่อเราเปิดตามที่ผมแนะนำมาเราก็จะมีบัญชีสลากแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับยังไม่ขึ้นตัวนี้ให้ท่านผู้ชมต้องไปสมัครก่อนเนาะของผมมีแล้วนะครับ จำนวนเงินเราต้องการซื้อเท่าไหร่หน่วยละ50ใช่ไหมเราซื้อไป2หน่วย เอา ไม่ขึ้นละ ผมซื้อ2หน่วย เสร็จ2หน่วยเป็นเงิน100 บาทนะครับแล้วก็ตรวจสอบ นี่นะครับ เรียบร้อยทีนี้ก็กดยืนยันนะครับเขาจะเอาเงินจากไหนเขาจะหักเงินจากไหนก็จะหักเงินจากบัญชีตัวนี้บัญชีตัวนี้เป็นบัญชีออมทรัพย์ซึ่งผมมีเงินอยู่100 บาทพอดีผมซื้อ2หน่วยก็จะหักไป100นั่นเองกดยืนยัน ใส่รหัสพินแอปของเรา นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สลากของเราก็จะมี2หน่วยเป็นรายละเอียดมีเลขอะไรบ้างก็เลขนี้เลยนะครับ เลขตัวหมวดของเราก็คือ 1E แล้วก็ตามด้วยตัวเลข7ตัวนะครับสลากออมทรัพย์เนี่ยมันจะมี7ตัวนะครับท่านผู้ชมสลากลอตเตอรี่มี6อันนี้7เลยเยอะกว่าอีก <laughs> เราก็มาลุ้นกันว่าเราจะถูกรางวัลหรือเปล่าเมื่อเราถูกรางวัลเงินมันจะไปที่ไหนเมื่อเราถูกรางวัลนะครับเงินมันจะโอนในวันถัดไปนะครับเข้ามาบัญชีออมทรัพย์ของเราเลยนะครับซึ่งเขาก็จะออกทุกวันที่16ของเดือนเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีการซื้อเพียงแค่นี้เดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดูอีกนะครับสำหรับสลากดิจิตอลของธนาคารธกส.สำหรับคลิปวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ ลืมบอกไปหลังจากที่เราซื้อแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราอยากจะดู สลากของเราเราดูยังไงนะครับกดเข้าไปที่สลาก แล้วก็ดูสลากตรงนี้นะครับนี่แล้วก็กดตรงนี้สลากดิจิตอลอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าธกส.เขามีสลากเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วแต่ชุดของเขาเนาะ สลากดิจิตอลที่เราซื้อไปท่านผู้ชมดูตรงนี้ปึ้ง แล้วกดเข้าไปนี่นะครับสลากดิจิตอลของเรามี2หน่วยเป็นเลขอะไรเราดูได้เลยวิธีการเช็คเนาะโอเค อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ